สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ กะมาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ มาเบิ่งว่ามื้อนี้บ้านน้องครับ บรรยากาศยามแลงเนาะครับเนาะ ประมาณ 6 โมงครึ่ง กำลังจะมืดครับ ปลอดฝนครับมื้อนี้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ต้องไปลุ้นกันในงานเนาะครับเนาะ ที่ปางกู่ว่าบรรยากาศสิเป็นแบบใด นี่ครับ ได้คานมาแล้วครับ ได้พื้นเนาะครับเนาะ เป็นพื้นสำเร็จ พื้นคอนกรีตสำเร็จรูปครับ ช่างเพิ่นก็ได้เอาปูเรียบร้อยครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เริ่มไปอีกหนึ่งสเต็ปเนาะครับเนาะ ไปทีละขั้นครับ ไปทีละแบบ ไปทีละแนวเนาะครับเนาะ บ่ต้องรีบร้อนครับพ่อแม่พี่น้อง FC มีความคืบหน้าอิหยังกะ เดี๋ยวบ่าวโทนสิเกาะติดสถานการณ์ครับ บ้านน้องเกาะติดสถานการณ์ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งความคืบหน้าแต่ละมื้อ ยามเช้ายามแลง ยามเช้าก็สิได้ฮู้ได้เห็นครับ บรรยากาศเช้าๆ ลมเย็นๆ ยามแลงก็สิได้ฮู้ได้เห็นว่า ความคืบหน้าของบ้านน้องเป็นจั่งใด ไปฮอดไสแล้ว ประมาณนี้ล่ะครับ คือมื้อนี้ก็ได้พื้นสำเร็จครับ เป็นพื้นสำเร็จรูป ปูนแผ่นเนาะครับเนาะ จักเขาเอิ้นจั่งใด บ่าวโทนก็บ่ฮู้คือกันครับ เพราะว่าศัพท์ทางวิชาการเพิ่นบ่ฮู้เนาะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับฮาเร็มดร.สมพงษ์ก็ล้อมมาฮอดกกบักขามเนาะครับเนาะ ฮอดหน้า ฮอดคลินิกเพิ่นครับ ที่เหลือก็สิตัดผ้าออกจากม้วนมาต่อมุมนี้ไปครับ แต่ว่ามื้อนี้เสาหมดครับ หลักไม้หมดครับ ก็เลยบ่ได้ต่อเนาะครับเนาะ ปวดหลังนำครับพี่น้อง นั่งเฮ็ดแล้วมันปวดหลังเนาะครับ ก็เลยเซาก่อนครับมื้อนี้ แต่ว่ามุมที่เพิ่นไปออกประจำกะปิดไว้แล้วครับ ถ้าฝนตกมาเพิ่นก็สิไปออกันอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นคือสิออกบ่ได้ดอกครับ พามาชมครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลง ย่างเลาะอ้อมบ้านครับ นี่ครับ เบิ่งแบบนี้ก็คือสิเห็นเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เอาพอหอมปากหอมคอครับ มาแล้ว เสียงมาแล้ว ตูหลูมาแล้ว มา ตูหลูมาแล้ว เอ้า โดก็มาด้วย โดก็มาด้วยเหรอ หมดแล้วครับ อาหาร อาหารหมดแล้ว ปู่เอาให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาห่อใหม่ครับ เพราะว่าซื้อมาอยู่เนาะครับเนาะ ไอ้พระครูเอามาให้อยู่ครับ อาหารน้องตูหลูเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเอาอาหารน้องตูหลูมาให้ตูหลูก่อนครับ มาแล้วครับ วินสตาร์ รสซีฟู้ด เป็นอาหารแมว เป็นของสัมมนาคุณจากพระครูโพธิสารธรรมนะครับเนาะ เป็นเจ้าคณะตำบลซำครับ ผู้ช่วยรองเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามครับ ท่านได้เอามาให้เนาะครับเนาะ ทั้งอาหารตูหลู อาหารโด แล้วก็อาหารงัว อาหารกบ อาหารปลาเนาะครับเนาะ อาหารโคขุนก็ได้เอามาให้งัวแม่นี่ครับ ให้เพิ่นได้บำรุงร่างกายเพิ่นเนาะครับเนาะ ทองพูนกับทองทานมื้อนี้กินเต็มที่ครับ บ่าวโทนได้ให้ผักแล้วก็ให้หัวอาหารเพิ่นครับ ให้กินให้อิ่มเต็มที่เลยครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันทำงานของบ่าวโทนแล้วเนาะครับ ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ออก 2 ทุ่มหรือว่าออก 5 โมงเนาะครับเนาะ ถ้าออก 2 ทุ่มก็ต้องอันนี้ไว้นะครับ เตรียมไว้ให้ปู่เพิ่น เห็นบ่ครับ ถ้าเพิ่นเห็นแสงไฟนี่จั่งแม่นเพิ่นมักหยอกกันแหม แบ้น้อยสองโตนี่ พู้น เบิ่ง เบิ่งเพิ่นคึก เบิ่งเพิ่นคึก บักน้อยๆนี่สำคัญ ให้ตูหลูกินครับ โดมื้อนี้กินข้าวกับคนครับ โด กินหลายครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่เข้ามากดติดตามบ่าวโทนเนาะครับเนาะ จากมื้อเช้า 28,800 ตอนนี้ 30,000 กับอีก 500 กว่าแล้วครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 2,000 คนเนาะครับเนาะมื้อนี้ แล้วก็ให้ความสนใจกับคลิปที่บ่าวโทนถ่ายทอดถ่ายทำลง เกี่ยวกับเหตุการณ์ทางบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ให้ความสนใจเข้ามาเบิ่ง ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยครับมื้อนี้ เป็นกำลังใจชั้นยอดที่ยอดวิวของบ่าวโทนได้ขนาดนี้ครับ เป็น 3-4 หมื่น 20,000 กว่า 30,000 กว่ายอดวิวต่อคลิปเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจ เป็นปรากฏการณ์ที่บ่เคยเกิดขึ้นกับบ่าวโทนมาก่อนครับ เพราะว่าบ่าวโทนปกติถ่ายคลิปก็สิมียอดวิวอยู่หลักหมื่น หลัก 7-8 พัน 5-6 พันจั่งซี้นะครับเนาะ แต่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาให้กำลังใจล้นหลามครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เป็นใจฟูครับมื้อนี้ ใจฟู ถึงแม้ว่าสิอยู่กับฮาเร็ม ดร.สมพงษ์ เฮ็ดฮาเร็มให้เพิ่น ก็สิปวดหลังปวดแอวแหน่ ก็ได้ขึ้นมาถ่ายคลิปถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ฟังกัน และที่ขาดบ่ได้ครับ สำหรับมาลัยน้ำใจเนาะครับ นอกจากพี่หญิงอิงแลนด์ครับ ที่ได้มอบมาลัยน้ำใจให้บ่าวโทนเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ บ่าวโทนก็สินำมาพัฒนาปรับปรุงช่องครับ และก็ความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงต่างๆ ครับ เบื้องหลังของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ โดก็มา ตูลูก็มา ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทนแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวจัดการบักโดก่อนครับ มาแย่งน้องกินอีกแล้ว สุดยอดการกินของโดคือ โดกินเร็ว คลิปนี้ลาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปก่อนครับ สวัสดีครับ